SSL 4000B ได้เปิดตัวในปี 1976 และกลายเป็นรุ่นยอดนิยมที่ถูกใช้ในการอัดเพลงกันอย่างแพร่หลายในสตูดิโอของ Townhouse Studio ในกรุงลอนดอน ซึ่ง SSL 4000B ได้ถูกใช้อัดเสียงเพลงดังอย่าง In the Air ของ Phil Collins และ Intruder ของ Peter Gabriel ซึ่งปลั๊กอิน 4KB ได้จำลองการใช้งานมิกเซอร์ของรุ่น SL 4000B ที่ให้เสียงมีความ punch และ Saturation ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Analog มาอยู่ในรูปแบบของปลั๊กอิน ซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูรายละเอียดของฟังก์ชันต่างๆ ของปลั๊กอินตัวนี้กันครับ ภาคไมค์ Preamp ได้จำลองโทนเสียงของ Jensen Transformer รุ่น JE 115KE ซึ่งเป็นวงจรที่อยู่ในต้นฉบับของตัว 4000B โดยเราสามารถปรับได้ทั้ง Input Trim และ gain ไมค์ที่จะสร้าง harmonic และเสียง drive ให้กับ track ของเราที่ใช้งาน ถัดมาในส่วนของ EQ ได้จำลองเสียงแบบ original จาก SSL 4000B ที่มีชื่อเรียกว่า Brown Knob EQ โดย bandwidth ของ EQ จะมีความแม่นยำ และ Mid Band ที่มีความคมชัด ช่วยให้เสียงกลองและเบสมีความหนามากขึ้น ในส่วนของ Channel Dynamic จะ based on มาจาก SSL Bus Compressor ที่เป็นคอมเพรสเซอร์ระดับตำนาน ที่ทุกคนต้องใช้ในงาน mix เสียง และยังมีระบบตรวจจับ peak และ sidechain มาให้ และที่พิเศษเลยก็คือจะมี De-esser Mode สำหรับใช้ลดเสียงย่าน High หรือ Sibilant ได้อีกด้วย ซึ่งสามารถใช้กับเสียงร้องหรือเสียงกลองก็ได้ครับ และในส่วนสุดท้ายที่จะสร้าง character ให้กับเสียงเลยก็คือ VCA Fader ของ SSL เอง ซึ่งหลายๆ คนอาจจะไม่เคยรู้ว่า fader ของรุ่น 4000B สามารถสร้าง Saturation หรือ Harmonic ได้อีกด้วย และยังมีปุ่ม Solo Cut Pan ที่ให้ Feeling เหมือนกับคอนโซล พร้อมกับปุ่ม Width ที่จะช่วยเพิ่มความกว้างให้กับเสียงได้ครับ โดย Plugin 4KB นั้นยังออกแบบมาให้เราสามารถจัดเรียง chain ได้อย่างอิสระ และทำ External Side Chain ได้อีกด้วย ถือว่าเป็น Plugin Channel Strip ที่ครบเครื่องมาก ๆ และได้ sound ระดับตำนานแบบ SSL 4000B ซึ่งปลั๊กอินตัวนี้นะครับถูกแถมมากับ SSL UC1 แบบฟรี ๆ และยังมีอีก 2 ปลั๊กอินอย่าง Channel Strip 2 ที่จำลองเสียงของรุ่น 9000K และ Bus Compressor ที่มีต้นฉบับมาจาก G Bus Compressor บนมิกเซอร์ของ SSL อีกด้วย ต้องบอกว่าใครที่ซื้อ SSL UC1 ไปถือว่าคุ้มค่ามาก ๆ ครับ สามารถ control ผ่านตัวฮาร์ดแวร์ได้เลย และยังสามารถใช้งานกับปลั๊กอิน Third Party แบรนด์อื่น ๆ ได้อีกด้วยสำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อสินค้า สามารถติดต่อ Vintage Studio หรือกดลิงก์ Shopee ใต้ description ได้เลยครับ